ครับเดี๋ยวจะลองทดสอบดูนะครับเพิ่งเซตเสร็จเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเอาจาก zero ไปเข้าสีแดงก่อน ทดสอบ1 2 3 4 5 6ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6อาจจะมีขาดขาดนิดๆเดี๋ยวเราเอาจากวอแดงนะครับมาเข้า zero บ้าง ทดสอบ1 2 3 4 5 6
ทดสอบ1 2 3 4 5 6
ใช้ได้เลยครับแจ่มเลยแต่ว่าอาจจะต้องเซต เสียงอีกนิดหน่อยบกบก LB3 บก LB3 บก รับได้รับได้16ได้ อาจจะมีต้อง มันช้านิดๆนะครับหรือต้องเซตวอล์กอีกหน่อย โอเคนะครับขอบคุณมากครับ
I never stop to see you cry. I never listen to your tears.